สบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สุคน มื้อนี้อยู่กับสองกอแก้วออร์แกนิก มาพบพ้อกันยามเช้าทุกคนมื้อนี้สิพามาเบิ่ง นาแล้งพี่น้อง มันแห้งมันแล้งฝนบ่ตกเป็นเดือน แล้งแห้งอะทุกคนช่วงนี้ เมื่อวานนี่ตกอยู่บ้านนาโมงเมื่อวานนี่ทางเขตนาโมงแต่ว่าบ่มาฮอดบ้านเฮา มันพัดไปทางตะเวนตก เฉียงเหนือ บ่ขึ้นมาทางบ้านเฮา แล้งหมดแล้วทุกคนอันนี้สิเป็นนาล่ม นาพ่อน้องกร แต่ว่าดินแตกเหิบไปแล้วมันบ่แม่นนาดินทรายทุกคนมันเป็นนาเครื่องดินดาก เครื่องดินเหนียวแหละทุกคนก็เลยแบบ แตกเหิบยาอยู่ กำลังเริ่มแตกเหิบ แตกลายแล้วทุกคน ยาอยู่แต่ว่า ข้อดีก็คือมันหญ้าบ่ขึ้น แต่ถ้ามันหญ้าป่งขึ้นมาเต็มนี่ก็ บ่ได้เข้าทุกคน อีต้นแต่ปลาขอน นาเฮาทั้งโคกปูนแห้งเบิดแล้วทุกคนปลาขอนเบิด แล้งอีหลีทุกคน แต่ฮอยกบ เรือน้ำแต่อยู่ในกลางไร่นาเรือนั้นมันแห้งเบิด บ่ได้แล้งแต่นำไร่นาเด้อพี่น้องน้ำห้วยก็แห้งคือกัน ปกตินะยามนี้น้ำห้วยมันสิไหลแบบบ่ขาดสายแต่ว่า ปีนี้นะแล้ง แล้งสองเทื่อแล้งช่วงหัวปีแล้วก็ ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงกลางปี นี่ล่ะทุกคนน้ำแต่ละบ่อน ขอดเบิด ข้อเสียก็คือหญ้ามันสิขึ้นกกข้าว หญ้ามันสิขึ้นนำไร่นาแล้วก็ ปูปลา มันก็สิบ่ค่อยหลายทุกคนถ้ามันแห้งมันแล้งของอยู่ของกินก็อึด เห็ดก็บ่ออก นี่นะทุกคน แห้งมาเป็นเดือนแล้ว บ่ว่าแห้งมาเป็นเดือนฝนบ่ได้ตกมาเป็นเดือนแล้ว ทางนี้ก็ดินแตกเหิบเบิด มีแต่ดินแตกเหิบ อีแม่หาเลาะเอาปลาขอนอยู่ สาวลอยกับ แม่แล้วก็อีแม่ทางนี้ แล้วก็น้องสาวลอยกำลังสอนปลา มันแห้งมันแล้งหลายทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งสามแม่ลูกเจ้าเพิ่นสอน
เอากบมาเปลี่ยนเอาสองตัว
ฮะ
กบมาเปลี่ยนเอาสองตัว
เปลี่ยนเอาหยัง
เปลี่ยนเอาปู เอาไปสอนน้องกันกัน ไก่กินวัดนี้
เบิ่งดูหาได้อยู่บ่ อืม มีแต่เขียดแตก
ไก่กูกินวัดละหันมาแถวลายกินแล้ว
มีตั้งแต่อันกระปูยังวะ
แต่กระปูกับเขียดแตก มันแหลกเนาะ แตกเหิบเบิดนาไผกัน
เขาหากระยาได้
พวกเขาบ่เพียงกันว่าเขาจะลอย หากระดำแบบบ่มีน้ำเนาะ แจบคักอะลิ เบิ่งเอาทุกคน เมื่อวานนี่อยากคือฝนสิตก
มันบ่ลองห้องเรา
เมียนไว้เบิดอีหยังก็บ่ <laughs> เมื่อคืนนี่ก็ล่มเบิดคืน
หอแค่กุ้งลายแล้วแล้วก็ห้อง
เออ อยู่นี่น้ำหลายเนาะ
ลองลองมึงดู ตัวให้นายแข่งหนึ่งลงให้เธอป๊อดที่สอนกับอะไรหน่อย มึงไปขายจิตหาย
ก่อนถ่ายก็อีก
<laughs>
ออกมา
เขาชอบเบิ้งมันจะไหนบ่ มันจะสอนที่กูมันสอนนะ มันจะไหนกู
เป็นอะไรสตูนยากยาก
เลิกอะไร
สอนทวนกระแสน้ำ คือว่าแล้วมันบ่ได้หลายเลยเนาะ หมุนป่าได้บัดระวังแมงมุมเด้อ
ก็อุกเลิกนี่เนาะอ่ะเห็นลง ว่าว่าฮะเลยพี่ น้ำที่ใส่ชนะยกที่หนังที่ใส่
น้ำบ่หลายอยากคือน้ำยามเดือนสิบเอ็ดสิบสอง
เพียงเอง ถ้ามันดูดดำไปพ่อวัดหนังมัน
หน้าเขาไปมา
เออเขาดูดได้กัน
ใช่นะ มันมาตกแล้วน้ำมันจะหนาวมาตั้ง
น้ำเลิก
ดูดใส่สิได้จักไห้นี่นะ <laughs> ได้สองไห้เท่านั้นแหละ
มันออกมาบ่ได้เลย
ไม่ได้ที่จะได้อยู่มั้ง
<laughs> เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันทุกคน หากินยามมื้อเช้า
บ่มีไอ้ชาวบอกแน่บอกแน่บ่เป็นประตู
สาวลอยกับแม่ ได้กระปูเลย กระปูกับปลาซิว
สมมุติว่า อ๋อสอง
ใส่กระปูตัวหนึ่ง
<laughs>
สองโตนี่นะนี่นะ
เสียงแห่ง เสียงแห่งความผิดหวัง <laughs>
มันมันบ่ได้อีหยัง
บ่มีหยังเนาะมีแต่กระปู
มาเลยนะสองตัว
ตอนนี้ก็เจ็ดโมงเช้าทุกคน สองแม่ลูกออกมาหากิน
อะไรนะ
ฮะ
น่าจะเขา
เฮาก็บ่ทันได้กินข้าวคือกัน
มาเลยนะ
มีกุ้งกับกระปูเนาะ มันแล้งมันหากินหยังก็ยาก
ป้าจะสอนอยู่คนบันพี่น้องก็คนเลยจ้า
น้องไผ
เนี่ยน้องเพียงใหญ่พอจะมา อากาศมัน ใครวอนหามันกับลูก
หาอีกันก็ได้
จะวานวอนหา วอน วอนอีวอนไปสุ
นี่แม่คือหิวตลอดคือบ่ปลงไว้ มีแต่กระปู
กุ้งเขาก็ไม่อยู่แล้วไง
อืมได้กุ้งอยู่ กระปูกับ
เขาได้ผูกง่วยมาหาหล่อยฉันที่สุดเขาผูกง่วยแล้ว
ปูกับปลาเค็งน้อย
นี่แล้วก็ปูขนองตัวนี้ น่าจะมันจะติดฟ้า
เก้าน้ำลายแล้วก็ปลูกอย่างนี้
คบกันนะจนสิตายมามายืนเบิ่งกันเริ่มห่วงมา
โน้ย คนละโต
มาโชว์ครบมหันต์ก็มันโชว์ มันจะแผ่มาโชว์เลย
<laughs> มันตัวน้อยกับตัวใหญ่
ลองไม่ลูกยืนเบิ่งลองไว้
<laughs>
ลองไม่ลูกจอด
สองแม่ลูกสอนสองแม่ลูกเบิ่ง
ได้
ปลาคอเลี้ยงลูก
อ๋อ <laughs> ไกลกูไปจอด
ปลา จับขึ้นลูกปะคอ
ลูกปลาคอ
บ่มีปะกูไก่กูสิได้เอาในของท่านแล้ว
ขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้น
กินได้ปลาซิว เดือดปลาชื่อเลย
มันจะเข้ากับมัน
ปลาคอเลี้ยงลูก
อ้าอย่างหน่อยเลยเหรอ
อร่อยแห้งเนาะ
อย่างหน่อยเลยเหรอ
อืมลูกปลาคอ
แล้วแม่แมงกะเตา
เอาไปบำบัดร้อยเอาไปบำบัด
เอาไปเอาแม่มันกระเตาแล้วนะ
ให้มันใหญ่
บำบัดได้แล้ว
เอาไปเลี้ยงไว้ให้มันใหญ่
จำกุ้งเนี่ยก็ว่างอยู่
ใหญ่มาประมาณสองเดือนก็ได้ละคู่หนึ่ง
โอ้โห
แดงหง
เอาออกลูกที่ดินนะกับขี้ขี้งัวนะ
พวกคน พวกถือเลยคือ
ซื้อกุ้งหนักคือเก่า
อีแม่เราแบ่งกบให้ซะลอย
เอากระปู เปลี่ยนเอากระปู
เอาใกล้มานี้
อะไรมันคือบ่ได้บอกกระปูเป็นตามีกับบ่มี
นั่นแล้วยังนะ
อ้าว ทำไมมันใหญ่นี่
อะไรมันจะตักเอา ถ้าเขาเป็น คู่นี่ตัก
ทำไมมันใหญ่นี่สองกระสอบพอแล้วนี่ <laughs> พอ
จ้ะ
สัมปะซิว กบเจ้ามันก็ไปแล้วว่าสตุนกำออนรถ
เอาให้ของเขานี่กบนั่น
กำเอา
บอกยังเอากระปูก่อนกูจะ
อ่า ขอหน่อย
แบบสอนเอ็มดูละมัน
แม่นุ้ยเอามาใส่
แม่มันก็มีและจังมีลูกมัน
เอาใส่ของนี่นะ ครบนะใส่ของ
บ่เราปนกันกันได้
ไม่แม่มัน
มันบอกอ๋อ
ถ้าใส่ของมันกับปูครบมันแล้วว่านี่
นี่ เดี๋ยวครบครบ
ครบครบมันคือครบ
เราไม่ถึงเราบ่แม่นเกาบอกกูเมื่อแล้วกูเมื่อแล้วจน
มาเลย
กูแม่กูปู
แม่มันก็บ่ถึกแหล้ว <laughs> ตึกแฮบ่ได้มันสิถึก สอนเอามันก็บ่ถึก ช่วงฝนตกแห้งๆช่วงน้ำแกงน่ะพวกปลาข่อปลาเค็งมันขึ้นมาวางไข่ไว้แถวนั้นมันนี่ทุกคน แต่ว่ามันแห้งเบิดแล้ว แห้งเบิดมันก็ตายเบิดทั้งลูกทั้งแม่ตายเบิดแถวไหนาทั้งพุ่นทั้งโน้นพุ่นแต่ความจริงนะปลานะมันขึ้นเบิดแล้ว เหยียบไม้ได้อสตุน
ตอนบักหนึ่ง
กินแต่ลูกมันนั่นแหละยามเกี่ยวข้าวจังกินแม่มัน <laughs> บ่ว่ากบบ่ว่าปลาข่อบ่ล่าตั้งแต่ตอนมันเป็นลูกจนตอนมันใหญ่กบคือกันเนาะตอนมันยังน้อยกินละหวกมัน
เนี่ย
ปูไปแอเวียไปได้
ไปแอบไปเห็นกระปูตัวหนึ่งมัน
อืม อีแม่เรามักกระปูบ่
ได้ปานแม่แอมคือลาจ้ะ
อืมบัดแรกน่ะถูกพุงมันเทื่อที่สองมามันบ่ถูก
ปาน
อาหารเช้าฝีมืออีแม่ทุกคนแกงกบใส่กับเห็ดแล้วก็หัวสิงไคใหญ่กว่าอันกบอีกมันแต่ตอนใหญ่ๆ <laughs> ผักก็สิมีผักขาดกับผักมะเอื้อกับหมักบวบแกงใส่กบเดี๋ยวก็คือกับแกงหน่อไม้เนาะมีหมักบวบมีอันนี้ทักทายกล่องแน่ <laughs>
สบายดีพี่น้องยังหาได้กินข้าวเช้าเลยต้องเฮ็ดอาหารมาแล้วเนาะ
น้องสาวลอยสบายดีด้วยลอย
สบายดีทุกคน
<laughs> สาวลอยกับอันแม่นะเงินเขาจ่านะหลายคนนะทุกคนแบบอาหารการกินยังกับแบบบ่ค่อยพอเพียงปานใดอีแม่ก็เลยแบบเอากบให้มีแต่ยามบ่มีแนวกินปานใดก็อีแม่ก็เอาให้เรื่อยๆทุกคน ตอนนี้ก็แปด แปดโมงกว่าๆแล้วทุกคนกำลังสิเอางัวไปผูกให้มันกินหญ้าบางบ่อนก็เอิ้นว่าล่ามงัวทุกคนบ้านเฮานะเอิ้นผูกงัวเอางัวออกผูก <laughs> แต่ละท้องถิ่นใช้ศัพท์ภาษาบ่คือกัน ไปแล้วทุกคนบางโตก็แล่นใส่เขาไปตัก โอ้ตัวนี้ คือทรงแก่ยากเลยตัวนี้
ความสุขหามาถ้วย
สุกแล้วพี่น้องแกงกบใส่กับกระปู สูตรอีแม่
แซ่บ
แล้วก็ใส่ผัก ผักจากสวน
ไม่ใคร
ต้นตำรับความแซ่บพี่น้อง อีหยังสิแซ่บส่ำอีแม่เฮ็ด <laughs> เพราะว่า กินข้าวคำแรกก็กินจากฝีมืออีแม่ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีถ้วย ตักใส่จานเนาะมากินแล้วเนาะ กินข้าว
เมื่อจะออกมากบเมื่อจะออกมาเลย
ตักใส่จานเนาะ
ไอ้ลงไปลงมา
ย้อยกับน้อง
นะ
ย้อยกับน้อง
มาที่เขามา
อยู่แต่น้องสะลอยมื้อนี้
อะไรหอม
สวยๆมาอีแม่เลาสิอั่นเฮ็ด ขนมมก กับข้าวอั่นสาวขาวสาวลอย เฮ็ดขนมมกกินอยู่นาเนี่ยทุกคนมีมะพร้าว <laughs> พากินน้ำมาแล้วพากินกับน้องสาวลอย
มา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  อืมแซ่บแซ่บ อันเด้อพี่น้องขึ้นเขาเช้าแปดโมงเลยเก้าโมงแล้วไปจ้ะ
<laughs> มาได้กินข้าวนำกันทุกคน
อาหารถ้วยเดียวมึง
แกงกบ แกงกบใส่กันกับกระปูกับผัก มีหลายรสชาติหลายแบบบ่ <laughs> หากินยากช่วงนี้เนาะมันแล้งแรงของอยู่ของกินก็บ่มีปานใดถ้ามันบ่แล้งนะครับไปหาใส่เบ็ดปลานำไร่นาก็ได้หลายทุกคนปลาเข็งปลาข่อปลาดุกนำไร่นาปลาดุกมีแต่ตัวสีดำๆนำไร่นาแต่ว่าอันนี้ลูกมันก็ตายเบิดแล้วบ่มีหม้องให้ใส่ดอกบัดนี้ใส่ได้แต่กบกับเขียดตัวมันบ่ตาย
อืมเอาบ่